ใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหน
ค่ะ จะมารีวิวเอ่อ ทำปากกับจมูกอะค่ะ หลายๆคนที่คิดจะทำอยู่ ก็คือทำจมูกนะ ไม่เจ็บเลย ของของเขาเองอะ ไม่เขียวด้วย ไม่ช้ำด้วย แต่บวมนิดหน่อย ส่วนทำปากด้วยนะ ส่วนปาก ปากเจ็บ เจ็บจริงๆ แล้วก็บวมมาก วันนี้วันที่สองยิ่งบวม บอกตรงๆเลยตอนนี้โอ้ปากเหมือน ปากนกเพนกวินเจอมาก เจอ เจอจนจะถึงจมูกอยู่แล้ว เดี๋ยว วันหลังมารีวิวให้ดูว่า ยุบลงแล้วจะเป็นยังไง นะคะ สำหรับวันที่สาม ดูค่ะดู แฟนบอกว่าหน้าไม่ค่อยบวมแล้ว แต่ดูปากค่ะดูปาก พูดยากนิดนึงนะตึง ถ้าไม่พูดไม่ชัดอะไรก็ขออภัยด้วย ปากนะคะ ทรมานมาก ทำปากทรมานมากค่ะ เจ็บ วันนี้วันที่สามเริ่มลอกค่ะอีดอก เด้อ อ้าปากก็ไม่ได้ ได้แค่เนี้ย กินข้าวก็ลำบาก วันนี้กูไม่แดกข้าวแม่งละ โห ชีวิตของผู้หญิงลำบาก อยากสวยต้องอดทน มีแต่เกิดมาไม่สวย โอ้ย ลำบาก ค่ะ ดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดใครจะทำปากบางนะ หรือปากกระจับ คืออยากยิ้มนะเนี่ย แต่ยิ้มไม่ได้ จะบอกว่า ดูเป็นตัวอย่าง เผื่อมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำ มันทรมานมาก ย้ำนะคะ ปากทรมานมาก อันนี้วันที่สี่ ดูตาก็ช้ำ ปากดูปาก โอ้ อีดอกจะน่าหรือเปล่าอ่ะ สัตว์ แต่ก็เออ ยุบลงนะ วันนี้ยุบลง แล้วก็เจ็บน้อยลง อ่า แต่ดูดิ เหมือนมันจะเน่าอ่ะ มันเป็นแผลอ่ะ แล้วล้างนะ เนื้อหลุดอ่ะ อือ น่ากลัว ขานี้ของสำหรับวันที่สี่ หน้ายังบวมๆอยู่ข้างนี้ ข้างนี้บวมมาก ถ้าสังเกตจะดูเหมือนหน้าไม่เท่ากัน ข้างนี้ก็บวมนะ แต่บวมนิดเดียว ข้างนี้บวมมาก ว่าตาก็เขียว ช้ำ อืม ถ้าหาย ถ้ายุบ ถ้าวันไหนแกะผ้าพลาสเตอร์เดี๋ยวมารีวิวกันอีกที
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down.